180,000
ค่ะ
ครั้งนี้ก็ต้องมาอีกแล้วพอมีคนถูกมันก็ปากต่อปากใช่ไหมเราก็มีการนำเสนอข่าวคนก็ไปกันเฮโลกันไป
ค่ะ
มันก็จะมีสักคนแหละที่ได้นะเพราะว่ามันก็มีการเอาแบงค์ไปแลกอ่ะมันก็ไม่ซ้ำกันหรอกถูกไหม
ไปได้นะแต่ก็อยากให้ใส่หน้ากากอนามัยไปกันทุกคน
เราเป็นห่วงเรื่องของโรคระบาดตอนนี้นะครับ
ใช่เพราะว่า
ก็เอามาฝากกัน
ใช่นะคะท้ายที่สุดแล้วก็นำมาให้เห็นกันนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำมาหากินกันต่อไปด้วยนะคะ
เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยครับเอาพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าพาไปที่หน้าเวทีหมอลำกันหน่อยคุณผู้ชมแต่ว่า
สนุกไหมล่ะ
ไม่สิเนี่ยตีกันไง
อีกแล้วเหรอ
ตีอีกแล้วคราวนี้ ภาพที่เห็นคือพ่อแม่วิ่งเข้าไปในวงที่เขาตีกันนะไปห้ามลูกตัวเองออกมาลูกฉันอยู่ไหนคือพยายามจะแยกไม่อยากให้มีเหตุการณ์บานปลายแล้วก็มีคนบาดเจ็บและเสียชีวิตไงนะฮะเดี๋ยวกลับมาติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกันนะครับ
ไปออดิชั่นบทใหม่กัน
แต่ผมฉันสั้นน่ะ มันไม่เข้ากับบทเลย
ลองซันซิลดูสิ
เพราะไบโอตินคอมเพล็กซ์ที่เพิ่มขึ้นถึง 5 เท่า ช่วยบำรุงผมยาวให้หนา ดูสุขภาพดี ตัวจริงเรื่องผมยาว สวยเร็วติด speed แพ็คคู่สุดคุ้ม แชมพูและครีมนวดมีจำหน่ายแล้ววันนี้
จะเอาไปทำอะไร ตึกเก่าขนาดนี้
ผมอยากทำโฮสเทลครับ
อีกไกล หรือมาได้ไกล มองบวกให้ชีวิตไปต่อ คนจริงกระทิงแดง
พี่แอนอยู่ไหน
นัดผาก็มาผาป้า
พี่ผาแล้วแม่
ถึงใครจะเรียกแม่ แอนก็สนุกกับชีวิต แอนกินอาหารครบ 5 หมู่ ออกกำลังกาย และดื่มแบรนด์รังนกแท้มาตลอด นี่แหละค่ะ วิธีใส่ใจตัวเองของแอน แบรนด์รังนกแท้
คุณเบื่อกับคราบและกลิ่นที่เหลือหลังการซักใช่ไหม ผงซักฟอกเพียงอย่างเดียวอาจไม่พอ ใช้ Vanish Oxy Action ให้ 3 ประโยชน์ทุกครั้งที่ซัก คราบบนชุดนักเรียนน่ะเหรอ ใช้ผงซักฟอกแล้วเพิ่ม Vanish พลัง Oxy Action จะเข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ให้เสื้อผ้าดูสดใส สะอาดและขจัดกลิ่น ใช้ Vanish ร่วมกับผงซักฟอกทุกครั้งที่ซัก
บิ๊กซีช่วยคนไทยลดค่าครองชีพ ถึง 4 มีนาคมนี้ลดสะโพกไก่กิโลกรัมละ 49 บาท เบญจรงค์ข้าวขาวหอมมะลิ 179 บาท ซื้อ 100 ฟรี 100 ถึง 1 มีนาคมนี้ ที่บิ๊กซีทุกสาขาทั่วประเทศ
แตงโม
ลำไย
ต้องแตงโม
ลำไย
เถียงอะไรกันอะ
ครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บหน้าดูสว่างกระจ่างใส
เซรั่มลำไยช่วยลดเลือนฝ้าแดด
ต้องแตงโมค่ะ
ลำไย
ยังสรุปว่า
แผ่นติดทั้งคู่ค่ะ
แค่นั้น
จุฬาเฮิร์บ
เมื่ออยากสดชื่นชุ่มคออมสเตรปซิลเฮอร์เบิลเม็ดอมสมุนไพรใหม่ที่คัดสรรมาอย่างดีจากน้ำผึ้งกลิ่นทับทิมและคาโมไมล์ให้คุณสดชื่นชุ่มคอได้ทุกวันใหม่สเตรปซิลเฮอร์เบิลเม็ดอมสมุนไพร
ฝุ่นควันและ PM 2.5 ทำให้ผมพิษมัน ดูดิ
โดฟสูตรใหม่ Detox Nourishment เนื้อแชมพูใสที่มี micellar และ Pink Salt Moisture ผสานพลัง Detox สิ่งสกปรกและความมันบำรุงให้ผมนุ่มไม่มัน Detox ช่วยคุมมันผมนุ่มข้ามวัน
ชอบเบิ้ลเบิ้ลมีอะไรนำเหนอไหมพี่
มีครับ สมาร์ทโฟนเริ่มเพียง 749 บาท พร้อมให้เน็ตเบิ้ลเบิ้ลฟรี2เท่า
สุดเบิ้ลเบิ้ลที่ dtac สมาร์ทโฟนเริ่มต้น 749 บาท ฟรีเน็ตเบิ้ล2เท่า หมดเขต 30 เมษายนนี้
เบิ้ลเบิ้ล
เลือกปูนกาวเวเบอร์ไทฟิก
โอ้โห ได้เมียสวย กินดีอยู่ดี ทำให้ได้ไปปาร์ตี้ ก็เวลามันเหลือ ลูกค้าหลง แฟนคลับรัก งานก็เพียบ ร้านค้าก็ love
เหมาปูนกาวเวเบอร์ไทฟิกหมดร้านเลย
อย่างนี้มีเท่าไหร่ก็ขายหมด
งานดีชีวิตดีเลือกได้ ถ้าช่างเลือกเวเบอร์ไทฟิก เวเบอร์ we care.
สนับสนุนโดย SOM c o r d y ทิเบตแอนด์ภูฐาน ผสานพลังถังเช่า 2 สายพันธุ์ โทรมาตอนนี้ 2 กล่อง 1,990 บาท โทร 02 000 1111
คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่จังหวัดชุมพรนะครับเรานำเสนอข่าวไปเมื่อวานว่ามีพ่อคนหนึ่งนะเป็นชายอายุ 72 ปีถูกฆาตกรรมอย่างปริศนาเสียชีวิตที่หน้าบ้านของตนเองแล้วลูกชายก็บอกว่านี่นะตอนแรกขับรถผ่านพ่อนั่งฟังเพลงอยู่เลยแล้วก็ไม่รู้ใครเป็นคนทำพ่อไม่มีศัตรูที่ไหนแต่ลูกชายบอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการตายตำรวจสงสัยว่าเอ๊ะทำไมลูกชายถึงไม่เสียใจกับเหตุการณ์ที่พ่อถูกฆ่าตายทำไมลูกชายถึงดูแบบไม่ติดใจอะไรเลยก็ยังเป็นแม่อยู่ยังค่ำขอว่าตอนทำแผนอย่าไปทุบตีมันนะ
ถึงแม้จะเจ็บปวดที่สุดนะคะ
แต่ก็ไม่อยากให้ทุบตีลูกแต่ฉันจะไม่ประกันตัวมันนะครับสุดท้ายโดนข้อหาไปครับฆ่าบุพการีเพียงข้อหาเดียวเท่านั้นนะฮะก็จะมีการนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชุมพรข้อหานี้ข้อหาเดียวก็หนักหนาสาหัสมากทีเดียวนะครับ
คุณผู้ชมพาไปดูอาถรรพ์กันหน่อยชาวบ้านเขาลือกันเลยว่ามันจะต้องเป็นอาถรรพ์เรือไฟเบอร์แน่ๆคือที่ชุมพรเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะมีชาวประมงผู้ชายนะคะอายุ 72 ปีชาวบ้านรู้จักกันในชื่อตาแดงตาแดงเพิ่งซื้อเรือไฟเบอร์มาใหม่แต่ตั้งแต่ซื้อเรือลำนี้มานะพอออกไปขับออกไปขี่แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีพลังงานบางอย่างอ่ะ เดี๋ยวก็ลื่นล้มบนเรือบ้างล่ะ ตกเรือบ้างล่ะโดนเรือกระแทกบ้างล่ะตำรวจสภ.เมืองชุมพรก็สันนิษฐานเอาดูข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะสันนิษฐานว่า ตอนที่ตาแดงออกเรือวางอวนในทะเลเนี่ยน่าจะมีคลื่นลมกรรโชกแรงก็เลยอาจจะทำให้เรือเนี่ยคว่ำจมทะเลถึงแม้ว่าตาแดงจะออกเรือหาปลามาตลอดชีวิตเป็นชาวประมงที่เชี่ยวชาญในเรื่องของทะเลมากแต่อย่าลืมนะคะตาแดงอายุ72แล้ว
ค่ะ
72นี่ก็คือผู้สูงอายุแล้วอ่ะก็สูงวัยแล้วคือบางทีมันอาจจะสู้แรงคลื่นสู้แรงลมไม่ไหวก็เลยอาจจะทำให้ตาแดงจมน้ำเสียชีวิตได้แล้วก็จริงๆช่วงนี้ภาคใต้คลื่นลมยังคงแรงอยู่ด้วย
ใช่ อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ต้องระมัดระวังกันด้วยตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย
พื้นเรือก็รื่นหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวดูการตรวจสอบกันอีกทีหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมพาไปต่อที่อุบลราชธานีกันหน่อยไปดูงานหมอลำที่เกิดขึ้นหลังจากมีเจ้าภาพใจดีเขาจ้างหมอลำมาเล่นรื่นเริงกันในวันหยุดนะคะชาวบ้านก็
ครับ
อืม
สนุกสนานกันไปได้แป๊บเดียวเท่านั้นก็ต้องยกเลิกไปกลางคันเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไปก่อเหตุตีกันชุลมุนเลยคุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ ไม่ฟัง
ไม่ฟังเนี่ย
สุดท้ายคุณแม่พยายามล็อกแขนลูกล็อกแขนลูกชายจนล้มแล้วก็ลากลูกออกมาจากวงในการตะลุมบอลกันได้
อืม
นะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วถูกจับไปหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ยไม่ได้บอกรายละเอียดไว้นะคะ
อืม
ครับ
เนี่ยดูสิ
เห็นไหม
สงสารพ่อแม
แทนที่มันจะสนุกกัน่เนาะ
ค่ะ
เออ
พ่อแม่ก็ช้ำใจที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมมาที่เรื่องของโรคโควิด -19 กันหน่อยในไทยเพิ่มผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก1รายครับเป็นพนักงานขายเพราะว่าไปสัมผัสกับชาวต่างชาติแต่ก็มีข่าวดีเพราะว่าวัคซีนในการรักษาโรคนี้เดินทางมาถึงไทยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จีนเขาบริจาคมาไทยเองก็มีการสั่งซื้อเข้ามาในการรักษาคนไทยด้วยแล้วก็มีการเตรียมแจกหน้ากากอนามัยด้วยจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ มาดูกันหน่อยนะครับมีประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะฮะเรื่องโควิด -19 เป็นโรคติดต่ออันตรายตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อปี 2558 มีผลบังคับใช้แล้ววันนี้โดยประกาศฉบับนี้เพื่อประโยชน์ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคอันตรายติดต่ออันตรายซึ่งโทษสูงสุดของคนที่ฝ่าฝืนตามกฎหมายฉบับนี้จำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 500,000 บาท นอกจากนี้ยังกำหนดให้ทุกคนที่พบผู้ต้องสงสัยว่าเป็นโรคติดต่ออันตรายจะต้องรายงานกับเจ้าหน้าที่หากไม่แจ้งปรับ 20,000 บาทนั่นหมายความว่าถ้าคุณเดินทางไปพื้นที่เสี่ยงแล้วปกปิดว่าคุณไม่ได้ไป
ค่ะ
แล้วรู้ที่หลังคุณโดนจับปรับ 20,000 บาทนะครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเปิดเผยว่า ผู้ป่วยนะมีผู้ป่วยยืนยันเพิ่ม1ราย